สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะมาพบกับผลไม้อีกหนึ่งชนิดนะคะที่สร้างมูลค่าเพิ่มทางด้านเศรษฐกิจ สร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับเกษตรกรอีกชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเมลอนค่ะ เมลอนนะคะเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงมากนะคะ มีสารต้านทานอนุมูลอิสระ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีวิตามิน A แคลเซียม แมกนีเซียม แล้วก็ฟอสฟอรัส ช่วยชะลอในเรื่องความเสื่อมของเซลล์ผิวได้ ในวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะมาพบกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ปลูกเมลอนพนมทวนนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งเขามีระบบและวิธีการบริหารจัดการอย่างไรนะคะ มีกระบวนการผลิตอย่างไร มีระบบการบริหารจัดการโครงสร้างขององค์กรอย่างไร มีในเรื่องของการสร้างมาตรฐานของสินค้าอย่างไรบ้าง แล้วก็รวมทั้งในเรื่องของการตลาด supply chain อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูก เมลอนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเป็นมืออาชีพในการปลูกเมลอนเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ในวันนี้นะคะก็ขออนุญาตแนะนำให้ได้รู้จักกับท่านประธานกลุ่มนะคะ ท่านผู้ใหญ่บ้านอเนกมาบุญนะคะ ค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะเป็นรองประธาน คณะกรรมการนะคะของวิสาหกิจชุมชนท่านสันติมาบุญนะคะ หรือน้องเบียร์ค่ะนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งเป็นเลขานุการของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ น้องสุยานีแซ่ลิมค่ะ หรือน้องยานะคะ ค่ะเดี๋ยวในวันนี้นะคะ ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะคะ จะได้จำกันได้ง่ายๆเนาะดีไหมคะค่ะก็ อยากจะทราบถึงประวัติของวิสาหกิจชุมชนที่นี่อะค่ะ มีการรวมตัวกันยังไงบ้าง
จากเดิมนะครับก่อนที่จะเป็นวิสาหกิจนะครับ เราก็ มีสมาชิกในหมู่บ้านที่ไปทดลองปลูกแล้ว
ค่ะ
มันจะได้ผลประมาณปี 55 นะครับที่ผมและเพื่อนสมาชิกได้ทดลองปลูกอยู่ประมาณ
อือฮึ
2 แปลง เพื่อนบ้านเห็นก็อยากปลูกก็รวมตัวกันขึ้นมานะครับอย่างไม่เป็นทางการนะครับต้องประมาณปี
อือฮึ ค่ะ
556 นะครับ
อือฮึ
เรามาจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนเมื่อปี 2559 นะครับมีสมาชิกอยู่ประมาณ 17 รายก็น่าจะมีที่ดินอยู่ที่ทำกินนะครับที่หมุนเวียนในการปลูกเมลอนประมาณ
47 คน
80 ไร่ ช่วงปี 59 นะครับ เราก็จัดตั้งเป็นวิสาหกิจและระดมทุนขายหุ้นละ 100 บาท
เพื่อที่จะเอาเงินตัวนี้มาเป็นทุนหมุนเวียนในการบริหารจัดการใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ได้มาประมาณ 80,000 นะครับก็ตอนนี้ก็เอามาซื้อของแล้วก็แจกจ่ายก็เอามาขายต่อให้สมาชิกได้กำไร
อ่าฮะ อ๋อค่ะ
มาปลายสิ้นปีนะครับ
ค่ะ การปลูกที่เนี่ยมีคนสนใจเพิ่มเข้ามาอีกเยอะไหมคะ
ตอนนี้สมาชิกรู้สึกว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
ตอนนี้น่าจะประมาณสัก
อือฮึ
50-60 ก็จะมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่ารายได้ดีก็มีสมาชิกเขาขอเพิ่มเข้ามา
ค่ะ
เราก็รับแต่ว่าไม่ได้ลงหุ้นคือรับแค่ลูกไร่
อ๋อ ทำไมพื้นที่เนี้ยถึงตัดสินใจในการที่ปลูกเมลอนในระบบ
แทนที่จะเป็นระบบปิดใช่ไหมครับ
ใช่แทนที่จะเป็นระบบปิด
ระบบเปิดมันเป็นการทำงานที่ทุนน้อยกว่า
ค่ะ
จากเกษตรกรที่ไม่มีอะไรเลย สามารถที่จะลองปลูกได้
อืม
สักไร่ครึ่งไร่ แต่ถ้าเป็นโรงปิด
ค่ะ อ่าฮะ
อย่างน้อยคุณก็ต้องลงทุนแล้วแสนสองแสน
อ่าฮะ
เพื่อเป็นค่าโรงเรือน
อ๋อเป็นค่าโรงเรือนนะฮะ
ใช่ อันนี้เราไม่มีทุนที่หน่อยก็
ค่ะ
พอทำได้เอามายืมของจากกลุ่มไปพวกเม็ดพันธุ์พวกผ้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็คนก็มีทุนไปซื้อปุ๋ยทำค่าแรงอะไรโอเค
อือฮึ ค่ะ
อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่เป็นระบบเปิดมากกว่าระบบปิด
อ๋อ ทีนี้พอเราทำระบบเปิดเนี่ยเราเจอปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ปัญหาและอุปสรรคก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับภูมิอากาศโรคแมลงก็มีเป็นปกติของพืชตระกูลแตง
เป็นปกติอ๋อ อ่าฮะ
พูดง่ายๆคือเป็นปกติของพืชอายุสั้นอยู่
ก็แต่เราสามารถจัดการแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อยู่ใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเรามาสู่วิธีการปลูกเริ่มตั้งแต่ในส่วนของการเตรียมแปลงปลูกเลยค่ะอันนี้ต้องรบกวนทางน้องเบียร์นะคะได้ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
การเตรียมแปลงปลูกขั้นแรกเราก็มีการไถดะ
ค่ะ อือฮึ
คือไถแปลงเตรียมไว้ก่อน แล้วจากนั้นเราก็เปลี่ยนเป็นไถแปรคือการไถแปรคือแปรให้ดินเสมอ
ค่ะ
หรือแปลงเรียบเสมอกันนะครับ การเตรียมแปลงเรามีการวัดดินนำดินไปส่งตรวจที่จังหวัดจากนั้นเราก็นำปุ๋ยคอกไปใส่ในดินนะครับในแปลงแล้วก็เริ่มแปลงเสร็จเราก็มีการยกร่องแปลงที่ใช้ก็ประมาณกว้างประมาณ1เมตรหรือขนาดตามผ้าร่องผ้าก็มีการเจาะรูในขนาด 40-60 เซนระยะห่างของต้นกล้าครับ
อ่าฮะ ค่ะ อืม
แล้วในการเตรียมก็มีระบบน้ำส่วนใหญ่เราเป็นระบบน้ำหยดใช้ขนาดความกว้างของระบบน้ำประมาณ 20 เซนระยะห่างครับ
อืม อ่าฮะ ทีนี้ในส่วนของเมล็ดพันธุ์ที่เราจะใช้ปลูกล่ะคะ อันนี้ต้อง เรื่องของเมล็ดพันธุ์นี้ใครจะเป็นคนเล่าได้คะพี่ผู้ใหญ่เนาะ
ได้ครับ
อือฮะค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องเมล็ดพันธุ์ครับที่เราใช้ก็อยู่ในกลุ่มนะครับ
ค่ะอือฮึ
ก็จะมีอยู่หลักๆอยู่
ค่ะ
3 ตัว
ค่ะ
3 สายพันธุ์นะครับ
ค่ะ
ก็มี
อือฮะ
ตะข่ายเนื้อส้ม
ตะข่ายเนื้อส้มอ่าฮะ
นะครับ ตะข่ายเนื้อเขียว
ตะข่ายเนื้อเขียวอ่าฮะ
แล้วก็มีตัวผิวเรียบหรือ
อ๋อ
Golden Lady นะฮะ
อ่าฮะ
3ตัวนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ความงอกอยู่ที่ประมาณ
อืม
80% เป็นพันธุ์ที่เราใช้อยู่
อือฮึ
ทนโรคนะครับอายุการเก็บเกี่ยวสั้นเนื้อในเขาจะแข็งแรงไม่
ไม่เละ
เละง่ายครับก็ดีต่อการขนส่ง
อ่า อือฮึสะดวกกับการขนส่งเนาะ
แล้วก็ ขึ้นเชลฟ์อยู่ได้นานหน่อย
พอเรารู้เรื่องพันธุ์แล้วเนาะแล้วก็พื้นที่เราเนี่ย คิดว่า3สายพันธุ์เนี้ยคือเหมาะสมที่สุดสำหรับแปลงของเราแล้วทีนี้มาดูวิธีการเพาะบ้างเนาะอันนี้อยากให้ได้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าเรามีวิธีการเพาะยังไงบ้างอือฮึ
การเพาะเมล็ดนะคะ
อ่าฮะ
ก็เริ่มจาก เราจะแช่เมล็ดพันธุ์ด้วยน้ำอุ่นนะคะประมาณ
อ่าฮะ
คือชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
จากนั้นก็ พักให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็ห่อผ้าแล้วก็เก็บไว้คืนหนึ่งค่ะเราจะจิ้มอีกวัน
อือฮึ อ่าฮะ ทีนี้วัสดุปลูกอันนี้เรามีส่วนผสมอะไรบ้างบอกได้ใช่ไหมคะ
ตัวเพาะเนี่ยค่ะก็ใช้เป็นดินปลูกค่ะเป็นพีทมอสแล้วก็ผสมกับ
ค่ะ อือฮึ
ขุยมะพร้าว
อืม
ค่ะแล้วก็โรย ยาสตาร์เติลจี
อ่าฮะ
เพื่อช่วยให้เหมือนฆ่าพวกแมลงอะไรนิดๆหน่อยๆค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็ เคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่ถาด
แต่ก่อนจะใช้ถาดใหญ่กว่านี้นะครับเป็นถาด104หลุมเขาจะใหญ่กว่านี้แต่พอมาทดลองใช้ถาด105หลุม
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ซึ่งเป็นถาดเบ้าเล็ก
ค่ะ
เกษตรกรหันมาใช้ถาดนี้หมดเลยเพราะว่าประหยัดดินเวลาเรา
เออ
ดึงก้า
อ่าฮะ
รากเขาก็จะรัดมันจะดึงง่ายกว่า
อ๋อดึงง่ายกว่าแน่นกว่า
ดึงใช่ดึงง่ายกว่าแน่นกว่าเพราะว่า
อ่าฮะ อือฮึ
ตัวเบ้าเขาเล็ก
อ่าฮะ
รากเขาก็จะรัดเร็วนะครับไม่หลุด
อ๋ออันนี้ พอเราได้ต้นกล้านี้เสร็จตอนที่เราจะย้ายกล้าไปปลูกมีวิธีการยังไงบ้างคะ
เคลื่อนย้ายกันด้วยรถปิกอัพนี่นะครับ
เตรียมแปลงกล้ายังไง
ก็ต้องรดน้ำก่อนค่ะเพื่อที่จะให้ก้าวแก่งขึ้นมา
ให้
จะดึง
อ่าฮะ
จะได้ดึงง่าย
ง่ายฮะ
อ๋อมันจะได้ดึงง่ายอ่าฮะรดน้ำให้มันชุ่มเลยเนาะ
ด้วย
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็ถึงจะขนไปที่แปลงปลูกนะคะพอถึงแปลงปลูกแล้วเนี่ยขั้นตอนของการที่จะเอากล้าลงไปในแปลงพวกเราใช้วิธีการไหนคะ
ก็จะใช้คนเยอะนิดหนึ่งคือช่วยกันปลูกมันจะได้เร็วได้เสร็จเร็วก็คนหยอดก็จะหยอดนำหน้าไปคนกบหลุมก็จะมี
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ กลบตาม
สมากบตามบางคนก็จะหยอดไปด้วยกบไปด้วยก็มีนะฮะแต่ในกลุ่มของเราจะใช้วิธีการเอาแรงกันคือช่วยกันทำเสร็จไว
ค่ะ หลังจากที่เราเอากล้าลงในแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้ระบบของการให้น้ำอะคะ
คือช่วง วันสองวันแรกนี่ครับก็เราจะให้น้ำเปล่าหรือให้น้ำปกติไปก่อนก็จะให้วันละประมาณ2รอบรอบละประมาณ20นาทีเป็นน้ำหยดทั้งหมด
ค่ะ อ่าฮะ ช่วงอายุไหนที่เราจะต้องให้น้ำ หนักๆบ้าง
จะไล่ step ตั้งแต่ก็แปลงเล็กเราก็ให้20นาที ต่อรอบ
ค่ะ
พอโตขึ้นมานิดนึงก็ไล่คือให้เพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับปุ๋ยที่ผมเคยจดเป็นสูตรมามันก็จะใช้
ค่ะ
สูตรแรกก็อยู่ที่ประมาณ 0.5 กรัม
ค่ะ
ต่อต้นต่อวัน
อือฮึอืม
ต่อต้นต่อวัน 0.5 กรัมต่อต้นต่อวัน
ค่ะ
พอ ระยะที่2ก็อยู่ประมาณ 0.
อายุต้นเท่าไหร่คะถึงจะให้ช่วงที่สองเนี่ย
ช่วงที่2ก็อยู่ประมาณ
ที่เปลี่ยนปุ๋ย
หลังปลูก20วันหลังปลูก
อ๋อค่ะ
20วันหลังปลูกเขาก็จะเริ่มมีดอกจะเริ่มออกลูกแล้วก็เปลี่ยนสูตรปุ๋ยจะให้วันละ
ค่ะ
0.7 กรัมต่อต้นต่อวันเพิ่มขนาดพอระยะสุดท้ายก็คือระยะที่ลูกใหญ่คือประมาณสัก40วันนี้เปลี่ยนไปอีกสูตรหนึ่งขยายลูกสูตรเร่งลูกอันนี้ก็อยู่ประมาณสัก1กรัมต่อต้นต่อวันคือไล่ step กันไป
ค่ะอันนี้ก็คือต้องบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะคะว่าเราจะให้น้ำพร้อมกับปุ๋ยไปเลยเนาะตามช่วงอายุที่ท่านผู้ใหญ่ได้เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะ
ใช่ใช่ครับ ตามช่วงอายุ ครับผม
ทีนี้มาถึงในส่วนของการบริหารจัดการในแปลงในพอหลังจากที่เราปลูกแล้วเนี่ย
เมลอนปลูกได้ประมาณ 3 วันก็จะมีการปักไม้ จะเว้นระยะห่าง3ต้นต่อ1 ตึงต่อ1ไม้
อืม
แล้วก็ปักไม้เสร็จเราจะมีการดึงเชือกคือเชือกแดงนะครับ ระยะห่างสูงช่วงราวกลางคือประมาณไม่ถึง1เมตรประมาณ50ครับแล้วก็
อ่าฮะ ดึงเชือกเพื่ออะไรคะน้องเบียร์
ดึงเชือกราวกลางเพื่อที่จะนำลูกเมลอนแปลนะครับ แล้วก็มีช่วงราวช่วงบนประมาณเมตร 20ประมาณนั้นครับ
อือฮึ
เพื่อจะให้ต้นเมลอนขึ้นไปพันถึงราวบนที่เรากำหนดไว้
ในการที่เราไว้ผลเราไว้ผลแบบไหนต้องตัดแต่งยังไงบ้างช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับเมลอนพอเรานำลงหลุมแล้วได้ประมาณ 10 วัน เราจะมีลิแขนงคือเด็ดใบ2ใบออก เพื่อให้ต้นเมลอนนำไปเร่งขึ้นไปยอดครับ แล้วก็ช่วงประมาณ 15 วัน เราจะไว้แขนงลูกประมาณแขนงที่
อ่าฮะ
8 ขึ้นไปครับ ประมาณ 8 ถึง
อืม
10 12 ประมาณนี้ครับตรงนั้นเราก็ไว้ถึงประมาณ 25 ใบเราก็จะมาจิกยอดบนออกครับที่เหลือเราจะตัดทิ้งหมดเลยครับเอาไว้แขนงลูกอย่างเดียวครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ สาเหตุที่เราต้องตัดทิ้งทั้งหมดเพราะอะไรคะ
1เพื่อให้ลูกเมลอนโตมีขนาดที่สมบูรณ์ครับจะได้ผลผลิตที่มีคุณภาพครับ
เพราะฉะนั้นเท่ากับต้นเมลอนหนึ่งต้นก็คือมีแค่ผลผลิตแค่
แค่ลูกเดียวครับ
หนึ่งลูกเท่านั้นนะคะเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการควบคุมคุณภาพเนาะ ทีนี้พอเราได้แบบนี้เสร็จในการเก็บเกี่ยวเรามีวิธีการเก็บเกี่ยวยังไงบ้าง
อายุการเก็บเกี่ยวของเมลอนพวกนี้จะอยู่ประมาณสักหลังปลูกหรือหลังจิ้มเม็ดเนี่ยประมาณสัก 70 วันถ้าหลังปลูกก็ประมาณ60
ค่ะ ค่ะ
วันจริงๆแล้วเขาจะนับหลังผสมดอกเมลอนพันธุ์ตะข่ายเนี่ยจะ
อือฮึ
อยู่ที่ประมาณ 40-45 วันได้อายุหรือประมาณใกล้ๆอายุเราก็มีการตัดเอาไป
อือฮึ
test
อืม
ความหวานได้ประมาณสัก13 องศาบริก
อ่าฮะ
ขึ้นไปนะครับประมาณสัก 4-5 ลูกแล้วเราก็สั่งตัดได้แต่ถ้ายังไม่ถึงเราก็ยังไม่สั่งตัด
อืม ก่อนที่เราจะตัดเนี่ยเรามีเทคนิคในการทำยังไงให้มันมีความหวานเพิ่มขึ้นไหมคะที่วิสาหกิจเราที่เราปลูก
จริงๆแล้วช่วงใกล้ตัดนะครับผมก็อยากจะให้ลดปริมาณน้ำให้ลดลงอีกนิดหนึ่งไม่ให้มีน้ำเยอะนะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ยตัวที่มีสูตรท้ายสูงๆนะอาจจะมีฉีดพ่นทางใบช่วยด้วยก็ได้นะครับ
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ อือฮึ อ๋อ ในเรื่องของโรคและแมลง ที่ เราเจอ
โรคและแมลงนะครับก็ปัญหาศัตรูสำคัญคือเพลี้ยไฟแมลงวีขาวอันนี้เป็นแมลงที่เป็นศัตรูตัวร้ายของเมลอนเลยก็ต้องหาวิธีป้องกันกำจัดกันแล้วถ้าเป็นจำพวกโรคนะครับก็จะมีเยอะช่วงฤดูฝนกับฤดูหนาวก็จะเป็นพวกราตระกูลราต่างๆราแป้งราน้ำค้างก็มีพวกแองแทรคโนสบ้างแล้วก็ตัวหนึ่งที่น่ากลัวคือแบคทีเรียถ้าเป็นโรคแมลงก็จะเป็นช่วง
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ อือฮึ
อากาศร้อนๆนะก็จะมี
อ่าฮะ
ไวรัสที่เกิดจากแมงวีขาวตัวนี้น่ากลัวมาก
อืม อือฮึ
ซึ่งเป็นแล้วถอนทิ้งอย่างเดียว
ค่ะ
รักษาไม่ได้อยู่แล้ว
เราใช้สารเคมีอยู่ในระยะปลอดภัยมากน้อยขนาดไหนก่อนเก็บอือฮึ
เมลอนจะได้เปรียบผลไม้ชนิดอื่นตรงที่ว่าเขาเวลาเก็บเกี่ยวเขาตัดทีเดียวหมดไร่อันนี้เราได้เปรียบตรงระยะหยุดยาเราชัดเจนก่อนตัด15
ค่ะ
วันหรือ20 วันคุณหยุดไปเลย
อืม
ยาแมลงคุณไม่จำเป็นต้องใช้แล้วเพราะว่าต้นของใบเขาแข็งแล้ว
อ่าฮะ ค่ะ
พวกแมลงจะทำลายเข้าทำลายในเมลอนอายุ1 เดือนแรกเท่านั้นนะฮะเดือนที่2พวกแมลงจะไม่ค่อยเข้ามารบกวนอย่างมากก็เป็นหนอน
อือฮึ
นิดๆหน่อยๆก็ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่เราจะควบคุมสมาชิกแบบเข้มหน่อยหนึ่งเพราะว่า
อ่าฮะอ๋อมีการลงไปตรวจใช่ไหมคะ อืม
ถ้าเกิดตัดเอาไปส่งตรวจแล้วไปเจอสารตกค้างนี้เราเสียหาย
อ่าฮะ อืม
กันทั้งกลุ่ม
ในส่วนของการเก็บรักษาอันนี้เดี๋ยวต้องให้ น้องยาได้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะเรามีวิธีการเก็บรักษายังไงบ้างอือฮึ
อ๋อหลังจากเก็บเกี่ยวอะค่ะเราก็จะเอามาคัดแยกเกรดเพื่อที่จะแยกตลาดส่งจะแยกเป็นทั้งหมดประมาณ
ค่ะ ฮะ
3-4 เกรดอะค่ะก็คือเกรด
อือฮึ
A เกรด B แล้วก็
อืม
C อีกอันนึงก็คือเกรดปัดอย่างเกรด
อ่า
A อะค่ะก็จะอยู่ที่โล4ถึง2โล2ตามมาตรฐานห้างก็คือจะดูแผลแล้วก็ผิวรอบลูกพอเราคัดแยกอย่างเงี้ยค่ะมันจะสามารถเก็บได้นานขึ้นเพราะเราคัดผิวมันจะไม่มีแผลไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เก็บรักษาในห้องเย็นได้ในอุณหภูมิ
อ่าฮะ อ่าฮะ
3 องศา อย่างเกรดรอง B กับ C อย่างเงี้ยค่ะก็จะส่งตลาดค่ะส่งก็คือตลาดไทยกับสี่มุมเมืองตอนนี้
อ่าฮะ สี่มุมเมืองอ่าฮะอ๋อ
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วส่วนเกรดปัดก็จะมีแม่ค้าเข้ามารับอีกทีหนึ่งอะค่ะ
อ่าฮะ
ส่วนวิธีการเก็บเข้าห้องเย็นนะคะ
ค่ะอือฮึ
อย่างสีทองเราจะใช้กระดาษห่อไม่ให้เขาโดนความเย็นมากเกินไปอะค่ะ
ค่ะ อันนี้ใช่ไหม
เพราะผิวเขาบาง
ใช่
เพราะว่าผิวจะบางมันไม่มี
ผิวเขาค่อนข้างบาง
ครับต้อง
ลายมาขวางใช่ไหม
ใช่
<laughs> มันจะช้ำง่าย
อ่าฮะ
ผิวเขาจะช้ำง่ายต้องกระดาษหนังสือพิมพ์ห่อ
ค่ะ ใช่
อ่าฮะ
กัน ความเย็นกระทบโดยตรง
การขนส่งที่จะส่งไปตลาดต่างๆด้วยเราขนส่งแบบไหนคะ
ใช้รถขนส่งของเราเองอะค่ะ
อือฮึ
วิ่งตามออเดอร์ที่เขาสั่งเขากำหนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ เรื่องของปัจจัยการผลิตนิดนึงนะคะ ตอนนี้เรามีทุนที่เป็นที่ดินเนี่ยส่วนใหญ่เป็นที่ดินเช่าหรือเป็นที่ดินส่วนตัว
ที่ดิน70%จะเป็นที่ดินส่วนตัวก็30%ก็จะมีเช่า
เป็นเช่าบ้างเนาะ
บ้าง เพราะว่าบางคนปลูกหลายขอบต่อปี
ค่ะค่ะอือฮึ
มันก็ต้องมีพักแปลงว่าง
อ่าอือฮึ
เราจะปลูกที่ตัวเองตลอดไปมัน ก็ไม่พอ
อ่าฮะ
คือเราต้องไปเช่าตรงนู้นตรงนี้หน่อย
อ่า
พวกทุนถาวรก็จะเป็นพวกเครื่องจักรที่ทาง
ค่ะ
สมาชิกมีพวกรถ
ค่ะ
ไถ มีเครื่องสูบน้ำทุกคนทุกครัวเรือนมีปักค้างพวกหลักนี่ก็อยู่ได้นานอันนี้ก็ซื้อหนหนึ่งก็อยู่ไปได้นานท่อ
อือฮึ อือฮึ
PVC อย่างเงี้ยซื้อครั้งหนึ่งก็อยู่ไป
อ่าฮะ
หลายปีนะครับอันนี้เป็นทุนที่ไม่ต้องลงบ่อย
อืม อือฮึ ค่ะ
สายน้ำหยดก็ได้หลายรอบอยู่นะครับถ้าคนเก็บรักษาดีๆทุนที่หมุนเวียนของสมาชิกก็เขาก็มีของเขาอยู่แล้วหมุนได้ตลอดแต่พวก
สายน้ำหยด ได้หลายรอบอยู่ใช่ไหมคะ อือ
ปุ๋ยพวกยานี้ก็ต่างคนต่างซื้อไปเลยเพราะว่าใช้แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่า
เรามีแผงที่ตลาดไทยกับสี่มุมเมืองเงี้ยค่ะเราก็เจอแม่ค้า
ค่ะ อ่าฮะ
เยอะ
อ่าฮะ
แบบตัวต่อตัวอย่างเงี้ยค่ะแต่ในปัจจุบันมันต้องพึ่งโซเชียลเป็นโลกออนไลน์ซะส่วนใหญ่เราก็ขายเปิดเป็น
ค่ะ อ่าฮะ อือฮึ
ตลาดออนไลน์อะค่ะ
อ่าฮะ
ส่ง
เราใช้ชื่อเพจว่าอะไรนะคะ
ใช้ชื่อเพจว่าไร่บุญประเสริฐค่ะ
ไร่บุญประเสริฐเนาะ
ใช่ BPS Farm
อ่าฮะก็คือเป็นตัวแทนของ วิสาหกิจชุมชนเปิดเป็นเว็บไซต์
ใช่ค่ะ
อ่าฮะก็สามารถเข้าไปเลือกสั่งได้ใช่ไหมคะได้ลูกค้าเยอะไหมคะจากการทำออนไลน์แบบนั้น
เข้าไปดูได้ ใช่ค่ะ เยอะค่ะค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็
อ่าฮะ อ่าฮะ
เหมือนเข้าถึงลูกค้าโดยตรงอะค่ะ
อ่าฮะ
เขาก็จะรู้ความต้องการเขา
อือฮึ
มากกว่าว่าเขาชอบแบบไหนมากกว่ากันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ทีนี้มันจะมีบางส่วนที่ ตกเกรด ที่ไม่ได้มาตรฐาน
ใช่ค่ะ
ของห้างที่กำหนดเราเอามาแปรรูปเป็นอะไรบ้างคะ
ตอนนี้เรา ที่แปรรูปเองนะคะเป็นนมเมลอนค่ะแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
ที่ อ่า แล้วก็เริ่มจะทำไวน์เมลอนเพิ่มมาตรฐานในการแบบขออย.อะไรอย่างนี้อยู่ค่ะถ้า
อ๋อ กำลังยกระดับมาตรฐานให้มันสูงขึ้นเนาะในส่วนของการบริหารจัดการของกลุ่มเราเนาะ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างมีการแบ่งโครงสร้างมีการบริหารจัดการธุรกิจของวิสาหกิจชุมชนเนี้ยค่ะ
ก็ของเราก็จะมีคณะกรรมการ หลายท่านนะครับก็ช่วยกันดูแลไม่ว่าจะเรื่องของฝ่ายไร่ก็ดีฝ่ายการขายก็ดีหรือฝ่ายผลิตนะฮะก็มีกรรมการครับมาช่วยกันดูแลความเข้มแข็งของกลุ่มคือ
อือฮึ อ่าฮะ ผลิต อ่า อือฮึ อืม ค่ะ
เราสามารถพูดคุยกันได้ทุกวันผ่าน ไลน์จะได้คุยกันแทบทุกวันในกลุ่มนะฮะก็สมาชิกก็
อ่าฮะ
50-60 คนอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
อ่าฮะ แล้วเรื่องของการพัฒนาสมาชิกในกลุ่มอะคะ
ผมจะมีการอบรมแทบทุกปีผมจะต้องมีเรื่องที่เรียกเอามาอบรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ปุ๋ยยาการโรคแมลงหรือการตรวจสุขภาพทุกอย่างนะครับเพราะว่าทุกปีเราต้องเช็ค
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ตรวจสุขภาพกันเหมือนกันนะเราต้องขอความร่วมมือจากทางอบต.
อืม
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับมาเจาะเลือดตรวจว่ามีสารตกค้างบ้างอะไรบ้างก็จะทำกันทุกปีหน่วยงานราชการก็จะเข้ามาช่วยทุกๆเรื่องนะครับ
ค่ะอือฮึ ความโปร่งใสในเรื่องของการเงินเรื่องของการตรวจสอบแบบนี้ค่ะเรามีการตรวจสอบบัญชีแบบนี้เพื่อที่จะ แจ้งให้กับทางสมาชิกเราทราบด้วยไหมคะ
อ่าเรามีการประชุมกลุ่มประจำกลุ่มทุกปีอะค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
เพื่อที่จะสรุปเกี่ยวกับ
สถานะทางการเงิน
ใช่ใช่ตอนนี้ใช่ค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ ให้ทุกปีเลยใช่ไหมคะอ่าฮะรวมทั้งในเรื่องของการปันผลด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
เชื่อมโยงกับเครือข่ายอื่นล่ะคะมีไหมคะ
เชื่อมโยงกับเครือข่ายอื่นก็มีบ้าง
อ่าฮะ สำหรับกลุ่มที่ผลิตเมลอนเหมือนกับเราเนี่ยค่ะ
ใช่
มีใช่ไหมคะ
มีครับก็มีตอนนี้ก็มีกลุ่มที่
อ่าฮะ
เกิดจากผมไปก็มีอำเภอห้วยกระเจานะฮะก็เขาก็ไปตั้งเป็นวิสาหกิจของเขา
อ๋อ อ่าฮะโดยเราเป็นพี่เลี้ยงในการไปสอน
เราเป็นพี่เลี้ยง
บางทีถ้าผลผลิตเราไม่พอส่งเนี่ยค่ะเราก็เอาของเขา
เราก็ต้องไปเอาเขา
อ๋อก็ไปเอาเขามาดีจังเลยค่ะ
ได้ ใช่
ตอนนี้เราได้มาตรฐานอะไรแล้วบ้าง
ที่ผมเห็นชัดเจนอยู่ก็คือตัว QGAP ของกรมวิชาการเกษตร
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่เราทำมาตรฐานเป็นกลุ่มคือตัวไทยแก็บ
เพื่อที่จะได้ ขยายได้มากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับและทุกคนที่เป็นสมาชิก
ค่ะ
จะมีบัตรดินดี
บัตรดินดี
ที่น้องเบียร์บอกทีแรกว่าเอาดินไปตรวจ
อ๋อ
ทางพัฒนาที่ดินก็จะมีบัตรให้ถือบัตรคนละใบในบัตรเราก็สแกนดูว่าชุดดินเราเป็นไง
อ๋อ อ่าฮะ อืม ค่ะ
ต้องใส่ปุ๋ยอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็อีกมาตรฐานหนึ่ง
เออดีจังดีจัง คำถามสุดท้ายเลยช่องทางทางการตลาดที่นอกจากออนไลน์ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้แล้วเรามีการหาอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
จริงๆแล้ว
ช่องทางตลาด
ผมมีตลาดท่องเที่ยว
อ๋อ
ที่ขายดีนะครับแต่มาเจอปัญหา
ค่ะอ่าฮะ
โควิดเสีย2
โควิดก่อนอ่าฮะ
ปีนี้กระทบกระเทือนเยอะอาทิตย์หนึ่งผมส่งตัน2
อ่าฮะ
ตันนะครับสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองกาญแต่ตอนนี้เจอโควิดไปเลยระงับไปก่อน
อืม โอ้วันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะก็ต้อง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่ผู้ใหญ่อเนกมาบุญนะคะขอบคุณ ท่านรองประธานนะคะน้องสันตินะคะมาบุญแล้วก็ขอบคุณน้องสุยานีแซ่ลิ้มนะคะน้องยาของเรานะคะที่ได้มาแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ดีๆให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะก็ใน
อ๋อ
ส่วนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะก็ต้องขอขอบคุณทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ปลูกเมลอนนะคะจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะก็สามารถติดตามได้นะคะหรือสั่งซื้อได้ที่เพจที่ได้น้องได้แจ้งให้ทราบแล้วนะคะก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ